สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม
ในข้อ สิบห้า นี้นะคะ เขากำหนดว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ เก้า ตารางหน่วย แล้วเขาก็ลาก เอ เอฟ กับ เอ อี แบ่งมุม บี เอ ดี ออกเป็น สาม ส่วนเท่ากัน แล้วก็ถามว่า บี อี เนี่ยยาวกี่หน่วยนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นนะคะ จากโจทย์เราก็มาตีความนะคะว่า ในที่นี้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเป็น เก้า ตารางหน่วย เพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่ก็คือด้านคูณด้าน ก็แปลว่าแต่ละด้านเนี่ยมันยาว สาม หน่วยนะคะ เอ บี ยาว สาม บี ซี ก็ยาว สาม นะคะ ทีนี้โจทย์อยากหาว่า บี อี ยาวเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้สมมติว่าเราให้เป็น x นะคะ เราอยากรู้ว่า x ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพิจารณาสามเหลี่ยมนี้ค่ะ สามเหลี่ยม A B E นะคะ สามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็นะคะจะได้ว่า ในที่นี้เป็นไงคะ แทนของมุมนี้นะคะ มันก็มีค่าเท่ากับด้าน บี อี เราจะใช้ความรู้เรื่องตรีโกณนะคะ บี อี หารด้วยด้านนี้ค่ะ คือ เอ บี นะคะ แล้วแต่ว่าแทนของมุมนี้เป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็จากโจทย์บอกว่าลาก เอ เอฟ กับ เอ อี นะคะ แบ่งมุม บี เอ ดี มุมนี้เป็นมุมฉากนะคะ ออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าเป็นไงคะ มุมนี้ของเราก็จะต้องกลาง สามสิบ องศา นั่นก็คือแทน สามสิบ องศาของเรา มันก็มีค่าเป็น บี อี หารด้วย เอ บี แต่แทน สามสิบ องศาของเรามันก็ได้ออกมามีค่าเป็น หนึ่ง ส่วน square root สาม นะคะ ส่วน บี อี ของเราก็คือเราให้เป็น x ใช่ไหมคะ ก็ เอ บี ยาว สาม หน่วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถหา บี อี หรือ x ของเราได้แล้วค่ะว่ามีค่าเป็น สาม ส่วน square root สาม นะคะ ซึ่งตัวเลือกไม่มี เราก็คูณด้วย square root สาม เข้าไปทั้งเศษทั้งส่วนนะคะ เราก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยมีค่าเป็น square root สาม นะคะ เพราะว่าตรงนี้ คูณกันได้ สาม ตัดกับตัวนี้ค่ะ เราก็ตอบตัวเลือกข้อ สี่ ค่ะ